เออ
พี่จ๋ากับมีผู้นั้นผู้นี้มีเบิดขนาดหมากันยังมีรายการ
เออ เออ
เพิ่นก็เลยให้ทิศมาเฮ็ด
เดี๋ยวดู บอกไม่กลัวอะไรกลัวเสือกับงูฮะเดี๋ยววันนี้ดูกันว่านางจะกลัวหรือไม่กลัว
ไม่รู้ว่าเขาบอกแล้วคุณนายบอกแล้วว่าไปที่ไหนดูน่ากลัวด้วย
ไม่ใช่เราไม่ได้ไปเสือ
เออ
ถ้ามีเสือจะให้พี่ดิดขับกลับบ้านเอง
หนุมานะนะสังสตังหนุมานะนะสังสตัง ว้าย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  ว้ายว้ายมึงมามามา
เออแบบ relax หน่อย relax หน่อยเออเออฮะเออมามาครบเออ
เฮ้ย
เอา
อุ้ยผมเจ้านาย
เอามานี่
ผม
ฮะผมเป็นไร
ผมเป็นคนขับรถผมเป็นคนขับรถ
นี่
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับวันนี้มาพบกับรายการทิตติดจอบ
เฮ้ย
พี่จ๋ากับมีผู้นั้นผู้นี้มีเบิดขนาดหมากันยังมีรายการ
เออ เออ
เพิ่นก็เลยให้ทิศมาเฮ็ด
คือพี่ทิศเนี่ยเขาขอร้องมาหนึ่งคืออยากมีรายการและสองคืออยากไปทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยได้ทำแล้วตัวเองติดหนี้ด้วยใช่ไหมติดติดหนี้ใคร
ครับ ใช่ ที่นี่เจ้านายที่นี่เจ้านายที่นี่เจ้านาย วางโครงการว่าจะไปทำไร่ดุสิตา
เออ
แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้กำลังทำบ้านให้ลูกสาว
เออ อ่า
ก็เลยเอาตังค์กับเจ้านายไปก้อนหนึ่ง
อ่า
ไม่เยอะหรอกครับล้านนิดๆล้านนิดๆล้านนิดๆก็เลยจะมาทำงานนี่ใช้หนี้นี่
อืม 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 อืม
เฮ็ดรายการนี่ก็สมมติใช้หนี้ใช้หนี้
อืม
รีบใช้หนี้รีบหมด
เพราะฉะนั้นวันนี้ไปไหนไปไหน
ฟาร์มเขาบอกว่าจะไปฟาร์ม
กลัวไหม
ไม่กลัวทำไมที่ไร่ดุสิตา
เออ
มีหมดเห็ดฟางบ่อปลา
ทำเป็นหมด
เว้ยถ้างั้นจะเรียกว่าไร่ดุสิตาทำไมเจ้านายนี่นี่จะเลี้ยงหมูอีกนะจะเลี้ยงหมูกับเลี้ยงวัวอีกปีหน้านี่จะกู้อยู่
เพราะฉะนั้น <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
ปีหน้านี่คิดว่านี่หมดแล้วทำบ้านก็กู้ใหม่กู้ใหม่กู้ใหม่
หมดยังไงยังไม่ได้ใช้เลยหมด
ใช้เดือนละต้อง สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
อืมก็คูณกันไปว่าเมื่อไหร่จะหมด อืมเอาไปดิรอเลย <laughs> นู่นสตาร์ทรถน้ำมันกูจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวดู บอกไม่กลัวอะไรกลัวเสือกับงูฮะเดี๋ยววันนี้ดูกันว่านางจะกลัวหรือไม่กลัว
ไม่เอามันเอากระเป๋าหนีกลับบ้านแล้ว
ไปไหนก็
ทำไมอ่ะ คุณนายบอกแล้วว่าไปที่ไหน
ไปไหน
ไม่รู้ว่าเขาบอกแล้วคุณนายบอกแล้วว่าไปที่ไหนดูน่ากลัวด้วย
ไม่มีเสือก็ไม่มีเสือ
เออ
ไม่ใช่เราไม่ได้ไปเสือ
เออ
ถ้ามีเสือจะให้พี่ดิดขับกลับบ้านเอง
อ๋อ
เสือไม่มีแต่มีอย่างอื่น
มีงูหรือเปล่า
ไม่มี
เห็นไหมเขามั่นใจไม่มีงู
มันใกล้จะถึงแล้วไม่ใช่เหรอที่คุยกันเจ้านายผมไม่เห็นตื่นเต้นไม่เห็นเฉยๆมากเลยอย่าบอกว่าพามาหาไข่มดแดงนะ
เฮ้ยทำเป็นเหรอ
นี่ไงเนี่ยเขาหาไข่มดแดงนี่ถือกระป๋องกระแป้งนี่
รู้ได้ไงว่าไข่มดแดง
โทษครับอันนี้หาไข่มดแดงป่ะครับ
อ๋อได้ได้มาเยอะไหมครับ
ได้ได้ไหมครับ
ก็ได้อยู่จ้ะ
ข้างในนี่เข้าไปนี่อีกประมาณสองร้อยเมตรนี่มันจะมีอะไรบ้างครับข้างใน
ก็ก็ทำบ้านจัดสรร
บ้านจัดสรร
บ้านจัดสรรแล้วก็มีอะไรอีกครับ
ส่วนมากเขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรกัน
เลี้ยงวัวผมก็มีวัวเนอะสบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกเทคนิคเขาการทำไร่จะมาทำไมสองสามร้อยโล ใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนคิดนี่แล้วให้ชุดเอาชุดลูกเสือเอาหมวกลูกเสือเอารองเท้ารองเท้านี่ซื้อจากโน่นนะ
โอ้มีเด็กชาวบ้านด้วย
หน้าตาคุ้นๆนะนี่นะเหมือนลูกดาราที่ไหนสักคนเนี่ย <laughs> เหมือนเหมือนมากเลย <laughs> อย่าเด้ดึงเสือได้บอกไปก่อนแลนไปไหน ที่บ้านเราก็มีหมูน่ะมาสักวงสักไก
อันนี้อันนี้เฉยๆใช่ไหม
จะทำตาม เฉยๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของกันดีกว่าเจ้าสวัสดีครับ อ๋อนี่พี่เจ้าของ
ครับอันนี้ชื่อพี่
เอ็มครับ
พี่เอ็มนี่หูจักทิศมาก่อนบ่ครับว่าทิศโอ้ยทิศนี่มีโทรศัพท์อยู่บ่
ยังครับ มีครับ
อ่าเดี๋ยวทิศสิกดเขาไปให้เพจทิศติดกองนี่สามแสนคนแล้วตอนนี้วิธีการเลี้ยงวัวให้ถูกนะอย่าไปคืออย่าไปปล่อยมันมาก
ครับ
ให้ปล่อยมันอยู่ในบริเวณแล้วก็ซื้อหญ้านะมาปลูกให้เป็นของเราแล้วก็ค่อยเกี่ยวให้มันเราจะได้ไม่เมื่อย
อันนี้อันนี้พี่ปล่อยหรือว่าพี่เลี้ยงกักบริเวณพี่
ไม่ไม่เมื่อย
กักครับกัก
กักบริเวณดีไหม
กักไว้ครับ
นั่นแหละมันไม่ค่อยโตเดี๋ยววันหลังไปดูที่ไร่เดี๋ยวดูสีตา
แบบนี้ อยู่ไหนนะ
อยู่กาฬสินธุ์
อ่า
ครับเดี๋ยวตามไป
พอดีล่ะซอยจุวันนี้ทีมงานเราเตรียมอุปกรณ์วันนี้เดี๋ยวพาซอยจุที่นี่แหละ
อ่า
ไปเอาอาหารก่อนเหรอ
ครับ เดี๋ยวยก ยกไปผมมันแตก ยกไปคนละข้างครับ เดี๋ยวออกไปทางนี้เลย
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ของสดครับ
ซี่โครงไก่เหรอบัวเป็นงัวบ่บุคคลภายนอกห้ามเข้ามันแมนบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งกันนะ
วางวางครับ
ตาเอ๋
เอามาเริ่มมา
เว้ยเว้ย หลายหนึ่ง อุ้ยเจ้าไหนมันโดดขึ้นมาได้ เฮ็ดตัวทิพย์ตัวแดนเถอะนี่มึงอ้าปากแล้วนั่น
เอามาเริ่มมามา
พอเขาได้ยินเสียงพี่เอ็มนี่เขาเดินมาหมดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ปกติแล้วแบบถ้าเราจ้างเด็กมาทำแบบที่พี่ทิศจะต้องทำวันนี้ไหนจะให้อาหารไหนจะทำความสะอาดเนี่ยค่าจ้างในรายวันของการแบบมาทำแบบนี้มันเท่าไหร่พี่
เป็นต่อวันก็วันละสี่ร้อยครับ
วันละสี่ร้อย
มือซี่ร้อยแต่แขนขาด
ทำได้วันเดียว
ผมนั่งอยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงน้องเฉยๆผมก็ได้แล้ว
แสดงว่า
ถ้าเรากลัวมันจะรู้ว่าเรากลัวใช่ไหม
ถูกครับ
เราต้องเดินเข้าไปเฮ้ยไม่ต้องมาอย่างเงี้ย
อ้าวเจ้านายเข้าไปกับผมนะ
ผมไม่ได้เป็นหนี้ใคร ผมไม่ได้เป็นหนี้ใคร
ชาติหน้าฉันใดสาธุจะเชื่อพ่อแม่ให้เรียนสูงๆไม่เป็นหนี้ใครพี่เอ็มไม่ได้ให้อาหารมันมานานแค่ไหนครับนี่
ประมาณสามอาทิตย์แล้วครับ
สามอาทิตย์
พี่นิดกินเหมือนไก่ไหมตัวเองกินเหมือนไก่ไหม
ฉะนั้นแล้วเราอย่าเอาพวกกินพวกนี้มากับเสื้อผ้าเรากับกางเกงเรา
คือ เวลาเราจับเนี่ยเราจับให้มันน้อยที่สุดอย่างเงี้ยนึกออกป่ะถ้ามัน
อ่า ไม่ไม่ไม่เจ้านายเดี๋ยวเจ้านายจะมาทำไม
อย่างเงี้ย ไม่สมมติว่าเราสมมติมัน
เดี๋ยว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 เจ้านาย
สมมติมันสมมติมันเลอะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจว่าเราเป็นไก่แต่เราอย่าทำอย่างนี้ไม่ดี
เดี๋ยว ค่าจ้างเนี่ยทั้งล้างทั้งอะไรทั้งวันเนี่ยคือสี่ร้อยบาท
ครับ
แล้วพี่เอ็มขายทีนึง
ก็เป็นเงินล้านอยู่ครับ เป็นเงินล้านอยู่ครับ
เป็นเงินล้านเสาเห็ดเสาเห็ดเสาเห็ดละจ้างสี่ร้อยหาสแต็กอีหยัง
ใจเย็นครับ ต้องทดลองงานผ่านโปรครับ
อ๋อทดลองงานโอเคป๊าดตัวไหนไว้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 เดี๋ยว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 
ไม่เดี๋ยวจับบันไดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เราจะไม่เราจะไม่ลังกินกันแล้วกันเอา
โยนไปบนบกครับ
บนบกบกบก
โบโยนบนบกโบโยนบนบกโยนบนบกโยนบนบก
บก อันนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่พี่
ตัวครับ
โลหนึ่ง
โอ้น่าจะสามสิบกว่าโลครับ
แล้วนานแค่ไหนถึงจะได้ขายนี่
สามปีสี่ปีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดตัวที่ทุเรียนมันกระโดดมันกระโดดไกลเจ้านายมันกระโดดไกล เจ้านายถ้ามันวุบลงไปนี่มันมันสแตกเลยนะบอกให้เลยนะเอ้ยเนาะชีวิตเนาะเฮ้ยเกิดมานะทำไมไม่ได้เกิดมาจากกองเงินกองทองยากเนาะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเฮ้ยเดี๋ยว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  เนี่ยให้ลูกดูไว้ว่าจะได้เงินแต่ละบาท ไม่ต้องเรียนสูงมากก็ได้ลูกเอ้ยพ่อเมื่อยพ่อเมื่อย
คือตอนที่พี่โยนอ่ะมันไม่โดนปากมันไงมันก็ไม่ work ไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เราเข้าไปให้ข้างในเลย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปเลย ไปเลย
มันโยนข้างนอกมันก็ได้กินมันก็ได้กิน
ไปเลย
มา
เข้าไปเลย
อนุมานะนะสังสตังอนุมานะนะสังสตังบุบเสียงอะไรน่ะนะ
เดินเดินไปพี่เดิน
เสียงมันขู่เราด้วย
เดินไปเลยครับ
อู้ขนลุกขนลุก มันมาแล้วนั่น มันมาแล้วนั่น มันจะมากินตรงไหนเดี๋ยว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 กูให้มึงแล้วเอากูยอมมึงเอา มึงกินไป
เดินเอามือไปลูบหัวหน่อยพี่
ไม่ได้เลยพี่เอ็มสี่ร้อยจะมาเอาโน่นเอานี่พี่เอ็ม ว้าย ว้ายว้ายว้ายหมดแม่งกูให้ก็ไม่กินตะกี้นี่เอ้ากินทำไมกินทำไม
ถ้าพี่จะเข้าไปทำความสะอาดอะ
อ่า
ปกติแล้วอะเขาต้องมีไม้ไงเพราะมันกลัวไม้รู้ไหม
อ่าอ่า
ใช่
ทำไมมันกลัวไม้
เพราะว่าเวลาเราเคาะครับมันอาจจะโดนตาโดนจมูกมันก็ได้ตามันจุดอ่อน
อ๋อมันก็เลยหลบ
เราต้องไปกวาดขี้มันใช่ไหม
อ่าอ่า
ถ้าเราไม่กลัวก็ไปกวาดเลยแต่ถ้าเรากลัวเราก็ต้องมีไม้อีกอันนึงแต่ประเด็นคือไม้
อ่า ว้าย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  ว้ายตายอืม
แต่ประเด็นคือไม้เนี่ยมันอยู่ข้างในนี้
อ่า
ไม่ได้แกล้งนะเขาทิ้งเอาไว้ข้างในนี้จริงๆไอ้คนเก่าอ่ะเขาไม่ได้ทิ้ง
อ่า แล้วคนเก่ามันหายไปไหน
ก็นั่นแหละครับเข้าไปพร้อมไม้ไม่ไม่เห็นออกมาเลย
ตาย
เขามีไม้กันหมดแล้ว
พี่เอ็มเอาพี่เอ็มเอาไม้มาให้
เออไม้นี่
นี่ครับ
ไม้การจระเข้
ตรง ครับ
ก้านบักยมนี่นะเอาไปฟาดอะไรมันจะเป็น
ครับ
ตอนเด็กๆเคยไม่เคยโดนตีหรอก้านมะยมเนี่ยเจ็บไหม
โอ้โหลง
เจ็บเจ็บ
เออ
มันไม่ได้โอ้ยตายแล้วหนุมานะนะสังสตังหนุมานะนะสังสตังสาธุลูกไม่เคยทำอะไรเบียดเบียนใครนะก็อย่าเบียดเบียนลูกนะสาธุ
ถ้ามันจะกัดจริงๆอ่ะอย่าหันหลังให้มันนะ
อ่าครับ
เราต้องหันหน้าเพราะไวเลสกลัวอยู่ข้างหลัง
นี่แหละนี่แหละสิ่งสิ่งที่ผมรักเจ้านายมากแล้วเจ้านายเป็นคนหวงของ
ฮะ
เดี๋ยวเอางี้แล้วกันเอาเอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวหักเงินเดือนเจ้านายหักเงินเดือนอีก
เนี่ยให้มันมีเสียง
เดี๋ยว
เนี่ย
มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าสาธุใครปิดประตูก่อนให้เป็นหมันหนุมานะนะสังสตังหนุมานะนะสังสตัง บัตตักปันโตอย่านะ
ไม่เป็นไรผมทำมาแล้ว
อย่าเฮ็ดกูเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์กด subscribe ให้ทิศน้ำเด้อครับ มาแล้วโคตรแม่มึงมาแล้วมาแล้วมาไวเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกกันให้กูออกอุ้ยขนลุกหัวลุกเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วมึงสิมาหาสแตน ไอ้มึงสิมาหาสแตน ไอ้ ไอ้พี่พี่พี่ มันมาแล้วโคตรแม่งไอ้มาแล้ว
เออนะ ไม่มาแล้ว
อนุมานะนะสังสตัง ปากมาแม่มาแม่เอ้ยมันคิดว่าทิศกลัว นี่นี่สามองค์นี่แฝนมานี่นี่ มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เอา เอา กลัวบริษัทเจ้านายต้องใจก็เลยแบบเออไม่ทำไร
ก็เลยทำ
เหนียวจนทิ้งเหนียวจนทิ้ง
ทีนี้กวาดครับกวาดทำความสะอาดนิดนึงครับ
กวาด
ปาดขนาดเมื่อกี้นะแค่ไปเดินไปเอาไม้ยังเป็นไอ้นี่เลยนะจะไปให้กวาด
ครับ ครับธรรมดาธรรมดาเหมือนกวาดบ้านทั่วไปนี่แหละพี่
อ่า
ง่าย
พูดน่ะเฮ้ยพูดน่ะมึงมันกระโดดที่ล่ะ สาธุหนุมานะนะสังสตังสามพวงแล้วว้าวว้าวว้าวมึงมามามามันจะมาหาสเตยังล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 ง
ปากบนน่ะปากบน
ปากบนมันก็งามดิเจ้านาย
กดลงน่ะ น่ะ น่ะ
มันคือว้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
นวลแหละพี่จนถึงนู่นน่ะนวลแหละพี่จนถึงนู่นน่ะ
ชุมชนนั้นไม่น่าไว้ใจ อันนี้ก็สิอยู่ตะมองเก้านี่ละง่ายมากเลยเป็นหยัง สิอยู่ตะมองเก้านี่ละ
เราต้องไม่กลัวไงเราต้องไม่กลัว
เอาเอาเอาบ่ยันไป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 
เอาเอา
นั่นไงเห็นไหม
ไป ไปเอ็มเอ็มไปไปเอ็มเอ็มอุ้ยมันพุ่งมาพุ่งเหลาพุ่งเหลาว้ายตายแล้วพูดอ่ะพูดอ่ะฟูถ้าจะไปนั่นน่ะไปนี่เท่ากับฆ่าตัวตายเลยนั่นน่ะไอตัวนี้ก็จ้องไอตัวนั้นก็จ้องระวังตัวนี้แต่ว่าตัวนั้นฟู่ฟู่
เนี่ยเขา happy ออกเราทำความสะอาดให้เขา
เฮ้ยไปไปไปเฮ้ย
เออ
เร็วดิเร็วดิเร็วดิกวาดเร็วไป
ไม่กวาดมันก็บ่ไป
เร็วเร็ว
ไอภารกิจนี้ผมสำเร็จแล้วเนาะ
ครับพี่
สะอาดเนาะ
ครับ
เอาแต่เขาบอกว่าคนที่เลี้ยงจระเข้อะพี่ถ้าเราเลี้ยงมันจริงๆเราต้องรักมันมากเลยเหรอ
ต้องรักครับต้องอุ้มได้ พี่ทิศเดี๋ยวต้องต้องลงไปจับ
จับด้วยกันเนี่ยแหละ
ฝันไปเลยฝันไปเลย
กดลงมาอย่างนี้
มีแรงเท่าไรกดลงไปครับ
เออมีอะไรก็กดเข้าไปพอมันเริ่มนิ่งเสร็จปุ๊บคราวนี้แหละง้างปากมัน
ครับถ้างั้นก็ลากันเลย นะครับเดี๋ยวอีพีนี้ของทิศก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวมัน
<laughs> ยังครับยังเหลือ ยังครับพี่ยังครับยังเหลือภารกิจหนึ่ง
ยังเหลือเพราะว่าตัวนี้มันป่วยไงเราต้องไปดูแลมัน
ใช่
เป็นอะไรมาเจ้านายก็ดูแลนั่นแหละลูกยังไม่จบนะเรียนอีกหลายปีบอกไว้ก่อน
ป่วยอยู่
อ่านี่จับหัวจับหัว
ให้จับให้อุ้มเหรอ เดี๋ยวเจ้านาย
มันยกได้เนี่ยมันกลัวอะไร
อุ้ยตายแล้วมันเหมือนยังไงไม่รู้
เนี่ย
ยังไงไม่รู้ ยังไงไม่รู้ มันเหมือนยังไงไม่รู้เจ้านาย
จับมันดิอย่าปล่อยนานดิจับเลย
คนหัวลุกแล้ว
มันมันเครียด
เอาละแล้วตอนนี้นะครับผมทิศติดจ็อบจะจับจระเข้แล้วหนึ่งสองสามอ้าว
เออยกคอขึ้นพี่ ยกยกหน้าขึ้น ยกหน้ายกหน้าขึ้น
นี่นะครับรายการ
มันเยอะเกิน
ครับทิตติดจ็อบครับเบิ้งกับเบิ้งบ่เบิ้งกันแล้วแต่กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้น้ำไปแล้ว โอ้ยโอ้ย
ยกจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บอะไรล่ะมันจุ๊บไม่ได้เดี๋ยวมันหายใจทางนี้นี่ มันได้กลิ่นแล้วเจ้านาย แค่นี้มันก็สั่นเอาเจ้านายจุ๊บสั่น ชาติหน้าฉันใดอย่าเป็นหนี้ผมนะโอ้ยอย่านะ อ่ะครับวันนี้ก็ต้องมาขอบคุณข้าวหอมฟาง
ฟาร์มจระเข้
ฟาร์มจระเข้ข้าวหอม
ถ้าถ้าเขาจะมาเขามาทำอะไรได้อะพี่
มากินมาทานได้ครับมี
ทานอะไรครับ
ทานเนื้อจระเข้
อ๋อแล้วมีอาหารอย่างอื่นด้วยไหมฮะ
ครับมีเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง
ผมกินจระเข้แต่นี่ไม่กินจระเข้มีอย่างอื่นกินไหมฮะ
มีครับมีหมูมีไก่มีทั่วๆไปครับ
อ่า อ่าก็มีทั่วๆไปอยากกินไหมจระเข้
อยากลองเหมือนกันเจ้านายเนี่ยทำความสะอาดให้มันมาหมดวันนี้
ครับ
อ่า
แหละจะมากินมันคืนจะมาแก้แค้นอื่ม
อาอ่าแล้วอย่างนี้พนักงานแบบนี้นี่ถือว่ารอดไหมฮะ
จัดไปครับ รอดครับ
เอออย่างนี้ถือว่าจ้างได้โอ้ยขอบคุณมากผมพยายามหาที่ให้มันไปตั้งนานแล้ว
ได้ครับ ครับผมครับ
ฮะ มันเจ้านายไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ฮะ
ไม่ไปอยู่นี่นะ
โอ้ยอย่าจับเหม็น
ผมรักเจ้านายที่สุด
เดี๋ยวผมให้ค่าแรงดีกว่า
เอา
ครับโอ้ยตายแล้ว
ครับ สี่ร้อยครับ
โอ
โอ้ขอบคุ้ณมาก
ครับ
นี่ไงทำงานหนึ่งวัน
ครับ
ครับ
แป๊บเดียวได้สี่ร้อยบาท
อ่ะใครอยากให้ทิศไปทำอะไรจ้างได้นะครับจ้างได้ทิศจะไปโรงงานทิศจะไปเป็นพนักงานที่นั่นเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้หนี้เจ้านายเอาตังค์ครับมาใช้หนี้เจ้านาย
เดี๋ยว อ่า อ่า เอาอะไรนะ ไม่ไม่อีกตะกี้เนี่ยเอาอะไร
เอาเงิน
ใช้นี่
ตอนนี้เหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย
โอ้
บาท ใครมีธุรกิจอะไรอยากให้พี่ทิศลองไปเป็นพนักงานนะ ก็คอมเมนต์กันมาถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ในช่อง สแมทตมอยด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
นี่เป็นส่วนหางมันครับดิ้นว่าสันตะกี้นี่ดิ้นอยู่ในน้ำนะดิ้นดิ้นดิ้นที่อย่างนี้ไม่ดิ้นเดี๋ยวจะกินให้ดู
โอ้ชื่นใจ
โอ้นี่นี่ได้แล้ว
อืม
อะไร
อร่อยไหม
มันหนึบมันเหมือนหนังปลา
น้ำมันหรือโบ
มันเหมือนปลาบึกไหมปลาบึก
ปลาบึกเหนียวเหนียว
อร่อยไหมเหม็นไหมเหม็นไหม
ไม่นะเจ้านายไม่ไม่ไม่มีกลิ่นแบบไอ้นั่นเลยอ่ะไม่มีกลิ่นแบบคาวไม่มีกลิ่น